อันนี้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nano Lovely T นะคะวู้เย้ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป Vlog One Day with Me นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มีภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากๆก็คือการไปซ้อมละครนะคะ ซึ่งละครนี้ก็จะเป็นละครเกี่ยวกับคริสต์มาสของงานโรงเรียนนั่นเอง เราก็เลยจะพาทุกคนไปดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย นี่ถึงวิทยาลัยแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปหาเพื่อนกันนะคะ ที่ร้านชานมข้างๆวิทยาลัย
A few moments later.
และเจอเพื่อนแล้ว นัดแปดโมงแต่มาแต่มาเก้าโมงเพราะว่าตื่นสาย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในวิทยาลัยแล้วนะคะ และสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือพากย์เสียง นี่คือบท
สามรู้ไหมบางทีการได้อยู่กับคนที่รัก มีค่ากว่าสิ่งของราคาแพงอีกนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องขโมยหรอกค่ะ ลูลูให้เลย
สมาชิกมาเพิ่ม เย้
ย้อนแสงมาก
เย้ ในตอนนี้เป็นเวลา เก้าสี่สิบสาม และเรานัด สิบ โมง สภาพบอกน้องห้ามเลทนะคะ แต่ตอนนี้พี่ พี่มากันสามคน นี้เราจะเดินไปซื้อชานมอเกนนะคะ
ของฉันคนเดียวอื้อ
ใช่ คือจริงๆ ตอนนี้สิบโมงแล้วทุกคน แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็จริงๆ มันถึงเวลานัดที่จะต้องซ้อมแล้ว แต่น้องมาครบแล้ว เพื่อนเราอยู่ไหน เพื่อนเราอยู่ไหน ยังไม่มาเลย
ไหนตีออนแล้ว
เฮ้ย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ไม่ได้อ่านไว้เลยอะตอนแสดง
แต่หน้ากูเป็นอะไรแล้วไม่รู้ตัว
แต่หน้าอาจจะยัง
Baby Tree
มาสายนะคะ มาสาย ค่ะ
Baby don't cry
นี่ทุกคนเป็น เหนื่อยกัน
วิทยาลัยนี้เป็นของเรา เราทำงานนะเว้ย
ใช่ทำงานนะเว้ย
ทำงานนะเว้ย
นี่นะคะก็จะเป็นคลิปที่เป็นดิจิตอลฟุลองชีตของมึง
<laughs> ดิจิตอลฟุลลองชี
อันนี้คือกูโดนแฉใช่ไหม
ใช่ใช่นี่โดนแบล็กเมล
โดนแฉแหละ
เราจะเอาไปแบล็กเมลนะคะ เราจะเอาวันนี้ไปแบล็กเมล ฝนตกฝนตกฝนตกเราก็เลย ไม่ได้ทำเราจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน วู้ สวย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  สวยสวย สวย เออ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อัปเดตสถานการณ์เราซ้อมเสร็จแล้วและเผลอเล่นเกมด้วยนิดหน่อยกันด้วยเผลอเล่นเกมด้วยนี่หน่อย เห็นไหมเนี่ยเซ็นทรัลแล้วนะคะ
คนหัวเรายุ่งแน่ๆเลย
ถึงเซ็นทรัลแล้วนะคะ เรากำลังจะไปหาอะไรกิน สิ่งที่เราจะกินก็คืออะไรนะ ราเมงนะคะทุกคน
กินเส้นเล็ก
ปีก่อนนะดูทูอีนะ
โหสักหกสิบได้
ร้อนจัง เปิดแอร์ปะวะ
คือหาว กูว่าแล้ว
This is น่ากินไหมน่ากินใช่ กินเสร็จแล้วแล้วเราก็กำลังไม่มีอะไรทำ ใช่ไม่มีอะไรทำเลย คนเยอะมาก ช่วยด้วย โอ้ จะอ้วก อิ่ม ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับบล็อกนี้ซึ่งอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แต่ก็ขอให้ทุกคน enjoy นะคะสำหรับใครที่สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญมาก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 ที่สุดในโลกนี้เลยนะคะนั่นก็คือกดกระดิ่งข้างปุ่ม subscribe ให้เราตรงนี้เลย ใครสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย enjoy ค่ะ บ๊ายบาย.